ลุงครับเหนื่อยไหมครับวันนี้
เอาไว้ใส่
เอาไว้ไหน
ครับเหนื่อยไหมครับ เดินทางออกมากี่โมงครับลุง
สี่ทุ่มครับ
สี่ทุ่มนะครับผมขับคนเดียว เตรียมสองคนโอ้ครับ ได้นอนเต็มอิ่มนะลุงนะ <laughs> ลุงดูเศร้าๆนะดิเพิ่งตื่น โอเคครับผม
อันนี้เอาไว้ใส่ครับนี่
ป้าแตนไปแล้วป้าแตนนะ
ลุงครับเอาไว้ใส่ครับ
ป้าแตนหายไปไหน แล้วเดี๋ยวเราจะตามไปหาป้าแตนนะครับ พี่โอม
ให้พี่ปีหน่อยครับลูก
มาพี่ก่อนเร็ว ยังไงเหนื่อยไหมวันนี้
ครับ
เดินทางมากี่โมง
สวัสดีครับยัง
ตั้งแต่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสวัสดีครับกินข้าวกันหรือยัง
สวัสดีครับ
ไม่เห็นยิ้มทำไมหน้าบูดทำอะไรมา เหนื่อยใช่ไหม ป้าแตนครับเหนื่อยไหมครับวันนี้ เพลียมากนะครับผม
เต็มที่เต็มที่ แต่ก็สนุกมากับครอบครัว
ใช่ไหมครับพาน้องโอมกับน้องน้ำมนต์มาเที่ยวด้วยเนาะ
มันก็สนุก ใช่ ลองถามปิ๊งปิง
อืมครับผม
ไม่กลับบ้านเลยเหรอคะ
ไม่ได้เจอป้าตั้งนาน
ไม่ได้กลับบ้านเลยเหรอคะ
กลับกลับครับผมกลับกลับครับผมแต่จะกลับกกอกด้วยครับผม <laughs> โอเคครับผม อะไรทำอะไรจะเอาอะไร
ไปไหนนะคะ
จะเอาอะไรไหนบอกพี่สิ
พ่ออยู่ไหน
เอาอะไร
อ๋อ
อยากได้คอมเลยแม่หาซื้อให้
อ๋อเดี๋ยวแม่สั่งให้ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ฮะ
แย่งกันเล่นใช่ไหมคอมที่ซื้อไปน่ะ
ไม่ไม่เท่าไหร่เขาเขารู้จักว่าเดี๋ยวเขาเข้ามาอะไรเขาคิดไปแล้ว
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ อื ม ไม่แบ่งคอมให้น้องเล่นได้ไหม
แบ่งครับ
ไม่เจอพี่ตั้งนานคิดถึงพี่ไหม
พี่ฟ้า พี่พี่ฟ้าไม่อยู่เหรอ
คิดถึงไหม
แบ่งครับ
โกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหก
<laughs> พี่น้ำฟ้าอยู่ข้างในครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้
ข้างในเหรอพี่ฟ้าอยู่ข้างในสวัสดีครับพี่ฟ้ากับ
ครับผม โอเคครับผม
พี่ฟ้าฟ้าอยู่ใน
บางคนก็เหนื่อยเต็มที่นะครับผม
มาลุง ฟ้าอยู่ข้างใน
พี่วอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อื
แล้ววันนี้เขาทำวันนี้มีโปรแกรม
ม
มาพี่ฟ้าข้างใน
โปรแกรมอะไรแรก
วันนี้ถ่าย เอ็ม วี ครับผมวันนี้
เอาไหนไม่ได้ไปหว่านปลาพี่กุศลเตรียมตัวจะไปหว่านแหแล้วนี่
ไม่ได้หวานแหวันหลังครับหวานแหวันหลัง
อ๋อ
ครับผมโอ้โห
หว่านก่อนได้ไหมเราไปหว่านก่อนได้ไหมพี่
<laughs> ได้ครับผม
มันปิงนะครับรอต้อนรับเราอยู่ครับ
จัดไปครับผม
เราเตรียมตัวหว่านแหกันเลยนะ
ใช่ครับเอาพี่สวัสดีครับโอ้โห เอาวันนี้เมเดย์ไม่ได้มาเหรอครับ
กำลังเข้าไปข้างใน
อ๋อพี่นิ่มสวัสดีครับพี่นิ่มสวัสดีครับอืม <laughs> ได้แล้วครับผม
ไม่เป็นยังไง
ผมไลฟ์สดได้แล้วตอนนี้ครับผม
ต้องฉลอง
โอเคครับ ตอนนี้ก็
แหมได้ทียังใหญ่กว่ากี่เกียร์แล้วคะนี่
ครับโอ้ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปลุงกับป้านะคิดถึงมากครับผม
อ้าว
มีแต่ยูทูบเบอร์ช่องอื่นได้ถ่ายผมน้อยใจมากผมไม่ได้ถ่ายเลย
แหม
ถ่ายแต่กับพี่น้ำฟ้าโอเคครับผม
เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งสัมภาษณ์ที่ช่องแบบ
อ๋อสัมภาษณ์เหรอครับ
อ๋อ
อ่า
ช่อง
ลุงพลป้าแตนตรงนี้ต้องต้องข้างนอกเนี่ย
สัมภาษณ์ช่องไหนอะคะ
ช่องแปดครับ
ช่องแปด
ครับแล้วก็ของ
ช่องแปด
เดี๋ยวให้ลุงพักกันแป๊บนึงได้ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
ข้าวด้วย
รีบมากเลย
มือทำใช่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนสวัสดีเข้ามาก่อนสวัสดีค่ะ
เที่ยงนะ เมื่อวานนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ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 ลูกสวัสดีค่ะเป็นไงมั่ง่
มาถึงนี่เที่ยงเลยอ่านี
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงฮะนี่
บัวเผ็ดด้วยลุงกินข้าวลุง
อะไรจะร้องจะร้องไห้หรือเป็นหวัดเนี่ย
พี่แตนกับพี่น้ำฟ้ากับลุงพลนี่เจอเขาเจอกันแล้ว
เนี่ยคนนี้ถึงรู้ว่าจะได้ตัดต่อ
โอ้ ยไม่เจอลุงตั้งนานอ้าวลุงหลับเลยครับผมสงสัยเหนื่อยเพลีย
เดี๋ยวดูงานเดี๋ยวดูงานครับ นอนแบบเนี้ยนอนเลยนอนนี่เลยอะ
มีเปิดบ้านให้น้องนะฮะที่แบบว่า
เพลียครับเพลียแล้ว
ให้ลุงพัก
private มากเลยนะฮะ
รกมากเลยใช่ไหม
วี ไอ พี
นอนพักก่อน
ดูนะพ่อนอน
ลุงลุงนอนนี่ไหม เออโอ้พี่หมอปลาเลยแหละนอนตรงนั้นเลยนอนเลย
นอนเลยครับผมเอาป้าแตนนอนเลยพี่ป้าแตน
พักก่อนพักก่อน
ใจเย็น
นอนนี่ก็ได้อะ
นอนเลย
ๆให้
เฮ้ยไม่นอนบนนี้บนนี้
เอา
พักผ่อน
นอนบนนี้นอนบนนี้นอนบนนี้เลย
เอาไปผมช่วยถือ
ผ้าห่มเหรอ
มีอะไรบ้าง
จะชาร์จแบตนี่แหละไม่ใช่อะไรเลย
เอาเลยครับผม
คนนี้เขาต้องนอนนอนนี่ไง
ก็แบตหมดเกลี้ยงอะไรก็เกลี้ยงอะไรก็เกลี้ยง
เดี๋ยว
ป้าแตนกินข้าวยัง
ขออยู่ตรงนี้แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อ
กินแล้วก็มา
แต่ละคนเราต้องเดี๋ยวให้ลุงพลพักผ่อนแป๊บ
กินแล้วก็มาใช่ไหมครับ
นอนเลย
เดียว
นั่งรถ
นอนได้เลย
ลำบากไม่กี่คนกระบะแล้ว
หนูคิดว่าอาจารย์
กระบะ
โอ้โหนั่งมาหลายชั่วโมงนะ
เอ่อนั้น นอนนี่เข้ามานี่ลูก
ก็ให้เด็กๆก็ได้ค่ะ
นี่เลยเด็กๆนี่เลย
อันนี้หลานสาวพี่ฟ้า
ไหน
นี่ไงหลาน
โอ
อ๋อเราสาว้พี่
สาว
ครับ
ฟ้าหนูก็มองไม่รู้ลูกป้าออน
อ๋อนี่เหรอครับ
ใช่
ใช่ค่ะลูกคนเล็กหรือคนโต
โอ้ สวยจัง
คนเล็ก
อ๋อ
สวยจังเลยครับ
น้องนกยูงของเรานี่เองผมหนู
ร้านสาวป้าสวยมาก
อย่าจะชูมากนะคะ
สวยมากอ่ะ
อ่าผมไม่รู้
ผมสวยมาก
อย่าจะชูนะคะ
ผมชมไง
ลูกไว้กี่ปี
อย่าจะชูนะคะ ไอ้มองเทพจะจบมองเทพมาไปตัดมาตอนแรกสั้นมาในนี้อันนี้ปีนึงเลย
ครับ
ก็รำคาญผมเขามาก
ว่าไป
ใหม่ใช่ค่ะ
มันเกมอะไร
รำคาญผมเขามาก
น้องบีเขาบอกผมเขาปีนึง
อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มา
สวยผมสวยมากลูกผมสวยวันนี้ชาร์จเร็วเนี่ยชาร์จเร็ว
มันเกมอะไร
นี่เลย
หมอปลา
ไอ้หมอปลาไปไหนพี่ฟ้า
กับ
หมอปลาไปที่วัดจัดฉากนอนพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนี่
พี่น้ำฟ้า
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่อนกนกยุงเหรอครับ
กินข้าวกันก่อนไหม
ขายฉากที่วัด
ใช่อ๋อนก
นกยุงนกหงโยกนกกาเหว่า
นกยุงนกอยู่นกกระบอกอ๋อ
ไอ้นกอะไรเนี่ย
ผม
อันนั้นนกแฝก
นก นกเขาแมว
นกเขาแมว
อืม
ป้ากินข้าวหนูกินข้าวกันก่อนไหมกินข้าวก่อนไหม
น่ารักมากครับผม
กินแล้วกินแล้วก็มา
ลูก กินแล้วไหม กินแล้วไหมงั้นนอนพักเข้าห้องน้ำอยู่ด้านนู้นห้องน้ำอยู่ด้านนู้นไปเลยเข้าห้องน้ำเร็ว
วันนี้พี่น้ำฟ้าก็สวยมากครับ
พี่น้ำฟ้าไม่เจอลุงพลกับป้าแตนนี่มา
โทรศัพท์ไปไหนหมดลูก มาชาร์จให้หมดแล้วโทรศัพท์
กี่วันละถึงเดือนไหม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเดือนเป็นเป็นเลยเดือนไหมป้าแตนหนูหนูเจอเลยเดือนไหม
ยอดเลยนะครับผม
นี่นี่ไอ้
ที่เจ็ดนี่แหละ
นี่ซัมซุง Oppo อยู่ไหน
ตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนที่แล้ว
โอม Oppo อยู่ไหนลูก
อืม
เอามามามาชาร์จมาชาร์จไปหมดเลยแบตหมด
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เวลาส่วนตัวลุงพลกับป้าแตนได้พัก
เฮ้ยอันนี้อะไร
ดีใจไหมได้มาเพชรบุรี
ผ่อนนะฮะ นี่นะครับ
ไม่ใช่
น้องน้ำมนต์ดีใจไหมได้มาเพชรบุรีอ่ะ
แก ขับรถมา
มีใครอีก
ไม่ค่ะจำนะครับ
จากบ้านกกอกออกจากนี่สี่ทุ่มเมื่อวานนี้
นกยุงดีใจไหมครับได้มาเที่ยว
ดีใจค่ะ
มาถึงเพชรบุรี
ครับผม
อำเภอบ้านลาดเนี่ย
ดีใจไหม
เที่ยงนะฮะ ลุงพลบอกว่าขับมา
ไม่นอน
แล้วก็มาเปลี่ยนกับที่คนหนึ่ง
ปิงปิงปังปัง
ไม่แล้วกิน
ครับ
ช่วงใกล้จะถึง
ปิงปิงปิงปังปังคุณได้คิดอะไรคิดหรือปังปังปิงปิง
ไม่แล้วกิน
ครับผม
เมื่อวาน เมื่อวานไปอ่างทองหลับ
ป้าแตนครับ โอ้ย
ไม่ไม่ไม่
ป้าแตนคิดถึงปิงปิงไหมครับ
อันนี้นี่ป้าใส่ชาร์จเครื่องไหนคะ
แต่เท่านี้
ป้าเอานี้ไปเก็บนี่นี่
ป้าแตนคิดถึงปิงปิงหรือเปล่า
ป้าก็อย่าไปโกหกน้องนุ่ง
เห็นทุกวัน
ไม่คิดถึงหรอก
เห็นทุกวันโอ้
เห็นทุกวัน
ครับผมเศร้าเลย
ป้าบอกเบื่อ
พี่น้ำฟ้าเขาเนี่ยจะเบื่อผมแล้วเนี่ยพี่น้ำฟ้าเนี่ย
ไม่กลับแล้ว
จะได้ผมกลับแล้ว
ของหนูของหนูชาร์จไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไอโฟนนี่
โอ้โหเด็กๆ
มันจะอันนี้จะชาร์จเร็ว
คนหลับนะครับ
เครื่องแดงอยู่บนรถเหรอ
อันนี้
อ้าวก็
เตรียมอะไร
อ๋อใช่
นี่เอา power bank มานี่ค่ะ
ไปเอาแบงไอ้เครื่องไป
วันนี้สาย ดนตรี
ป้าออนไม่ชวนป้าออนมาด้วย
เพลงแนว
กำลังชาร์จ power bank
สากลนะ
ใคร แล้วไหนเครื่องอยู่ไหน
กูเข้าแบงค์นี้ชาร์จได้ไหมพี่สาวสายน้องหา
เอาเลยนะ เอา
เอาแบงค์แบบนี้มันมีก็จะไปซื้อสายชาร์จใหม่
มาเอามาให้หนูมาให้หนู
พี่ฟ้าเลย
ที่ไหนวะเนี่ย
วันนี้ครับผมก็เป็นวันที่ถ่าย เอ็ม วี ของหมอปลานะครับผมมีลุงพลด้วย แล้ววันนี้ผมก็ได้เต้นด้วยนะครับ อาจจะเต้นตลกไปหน่อยก็ดูด้วยนะครับผม
ยังไง ให้ลุงพลกับป้าแตนพักผ่อนนะครับเดี๋ยวอยู่ที่หลายวันแหละคงไม่
แล้วได้นอนแล้วพวกพวกเออยูทูบเบอร์ไปไหนกันหมด
ข้างนอก
ยังไงฝาก
แล้วแล้วนอนได้นอนกันไหม
channel
นั่นมากับรถเลย
แล้วใครมาใครนอนเอ้ยใครมาบ้างอะ
ก็มีพี่อ๋อกับรัชนีก็นุ่มนิ่ม
สามคนใช่ไหมแล้วได้นอนยังให้นอนในนี้ร้านเสื้อผ้า แล้วใครขับ
อ๋อมีไอชิดมาด้วยคน
ไม่ไม่ไม่แล้วขับเอารถมากี่คันคะ
สอง สลับกันมา
ที่คุยตั้งนานลืมเรียกของ
เข้าเข้า
อันนี้เข้าไหม
เข้าสงสัยลุงปะออนน่ะลุงเอาสายเมือมานั่นมันเนี่ย
ไม่ชวนป้าออนกับอะไรนะพ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อคม
เหมือนพ่อกับแม่ผสมกันนะ
ป้าแตนฝากช่องเลยครับ
นี่ต้องฝากช่องอีกแล้วประเทศเท่าไหร่แล้วปั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้
สามหมื่นนะผม
ที่ไหนเรียนแถวรังสิตเหรอลูก
ฝากช่องปิงปิงนะคน channel ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะครับ แล้วก็ป้าแตน Family
ค่ะ
หมอปลา Family ด้วยครับผม
ไม่ได้ปิดโอ้
พี่ฟ้า
ไฟฟ้าก็มี เนี่ย
พี่ฟ้าฝากช่องหน่อย
มา
ต้องยุงฝากช่องให้ผมเลยครับ
มามามาไวไฟ
ปิงปิงธนพล Channel ครับ
ช่องอะไรคะ หยาบคายเดี๋ยวหยิกให้เลย ช่องออกจะช่องออกจะดัง
ดังมากครับผม
ปิงปิงอะไรนะ
ธนพล Channel
โอเคค่ะ
เออ
อ่าฝากช่องพี่ปิงปิงธนพล Channel ด้วยนะคะ ติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ
น้าตอนลินโทรมาที่ที่อ๋อ
ฮะ